สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวทัศนานะคะ สวยๆง่ายเลยนะคะนี่นะ นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นี่นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมานะคะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปนะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้น นี่นะคะพาดข้ามสามเส้นไป เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะจับพาดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ แล้วสอดลอดสามเส้นไป สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดริบบิ้นออกมานะคะพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลัง สอดรูนี้ค่ะลอดสองเส้นไป นะคะ สอดรูถัดไปค่ะลอดสองเส้นนี่นะคะ นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดลอดกลับไปเก็บนะคะสอดลอดสามเส้นไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราก็จับมานะคะ นี่นะ เอาสีชมพูไว้ด้านล่างนะคะ สีโอรสไว้ด้านบน จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปให้สุดเลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ เอาสีชมพูนะคะจับพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะพับเส้นสีชมพูด้านในให้เสร็จก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะต่อมาเราก็ทำเส้นสีโอรสนะคะ พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลัง ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็จับเส้นสีโอรสนะคะ พับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะคะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ นะ สอดลงในรูนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราสอดเสร็จแบบนี้นะ ต่อมาเราก็ทำเส้นสีชมพูนะคะ พับขึ้นแบบนี้ค่ะ บิดลงมาด้านนี้ นี่นะคะ โค้งมา มาแบบนี้นะคะ นะ แล้วเราก็พับลงมาด้านหลัง นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะเราจะตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เสมอกันนะให้เป็นแนวทางเดียวกันนะคะ นะคะ แล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็ เปิดเส้นริบบิ้นออกมาเส้นนี้ จับเส้นนี้ค่ะพับมาด้านนี้นะคะพับมาแบบนี้นะ ดึงมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็พับลงแบบนี้นะคะเห็นนะเราก็สอดเส้นนี้ค่ะ นี่นะคะก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรนะคะ ตัดออกเลย นะคะ พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวทัศนาของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ